สวัสดีครับ วันนี้พี่ชัยพามาชมรถสีดำนะครับ เป็น ฟอร์ดเรนเจอร์ นะครับ เป็นรุ่น Wildtrak กระบะ 4 ประตู รุ่นนี้เป็นรุ่น 4 Wheel นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ 10 สปีด ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,329,000 บาทนะครับ แล้วก็รุ่นนี้มีออฟเพิ่มมาอีก 5,000 บาทนะครับ รถสีดำเป็นรถเดิมๆเลยนะครับ ที่ลูกค้าสนใจในแคมเปญสำหรับที่ฟอร์ดพระประแดง เรามีแคมเปญพิเศษนะครับ เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาหาพี่ชัยได้เบอร์อยู่ตรงนี้เลยนะครับ และมาชมกันว่ารถรุ่นนี้แต่งอะไรไปบ้างครับ วันนี้มาชม ฟอร์ดเรนเจอร์ Wildtrak เป็นโฉม Next Gen นะครับ เป็นรถสีดำรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสำหรับของรุ่นเลยโดดเด่นทั้งคันนะครับ ไฟหน้าจะเป็นระบบ matrix นะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ให้ความแสงสว่างมากๆเลย กระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าเป็นของฟอร์ดเลยนะครับ มีกล้องหน้านะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นกล่อง Adaptive Cruise Control แล้วก็พร้อมเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะครับ นี่เซ็นเซอร์เรามีตรงนี้ พร้อมไฟสปอตไลท์นะครับ ตรงนี้ รถรุ่นนี้เราก็ตกแต่งให้กับลูกค้านะครับ โดดเด่นนะครับรถมีใส่คิ้วสีดำเงานะครับ ขนาด 3 นิ้ว เข้ามาให้กับลูกค้าใหม่ แล้วก็ด้านบนนะครับติดฟิล์มเรียบร้อย มีกันสาดติดให้เรียบร้อย พร้อมเบ้ารองมือนะครับ ขณะล้อยางข้างหลังก็จะสูงโปร่งนะครับ พร้อม roll bar นั่นแน่ รถรุ่นนี้ติด roller มาด้วยนะครับ สีเดียวกับตัวรถเลย เป็นสีดำก็ดูแลรักษาง่ายใช้งานง่ายนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ ฝาท้ายก็ติดตั้ง FORD สีดำตัดกับสีแดงพร้อมแอคริลิกนะครับ สวยๆ แบบนี้เลย ถ้าลูกค้าสนใจชอบนะครับ ก็เข้ามาที่ฟอร์ดพระประแดง มาพบกับพี่ชัยได้นะครับ เรามีแคมเปญอยู่นะครับ เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับ เดือนหน้า1 สิงหาราคาปรับเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับสำหรับรถเรนเจอร์สำหรับรถรุ่นเอเวอเรสต์ก็จะปรับเพิ่มอีก 15,000 นะครับ ก็ ท่านใด สนใจโปรโมชั่นนะครับ ติดต่อ ทักข้อความได้เลยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ